สวัสดีกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมในเกม Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดหก อีกแล้วเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ผมจะทำการทำที่เก็บของแล้วคุณผู้ชมถ้ายังไงเข้าไปรับชมกันเลยครับ เดี๋ยว <laughs> ลืมไปจะทำห้องเก็บของเราต้องเอาเราต้องไปเราต้องมีไม้ก่อนนะครับต้องมีหรือเปล่า <laughs> ต้องมีนะครับคุณผู้ชมเพื่อที่จะทำกล่องครับไม้ผมแทบจะไม่มีนะครับคุณผู้ชมอุ้ยไม่มีตรงไหนโคตรจะโม้อยู่ตรงนี้เต็มโอ้โหพี่ครับจะดวงดีไปไหนขออนุญาตทำกล่องเก็บของก่อนนะครับทุกคนครับทำสักกี่กล่องดีครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวกล่องเก็บของเดี๋ยวต้องรวมไม้ครับทุกคนครับต้องใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งรีบ ประมาณผมว่าจะจะทำกล่องจริงเราควรทำห้องก่อนไหมครับทุกคนครับประมาณเนี้ยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำห้องก่อนแล้วกันนะครับทุกคนครับแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวลืมที่ขุดอีกแล้วที่ขุดไปไหนพี่ครับที่ขุดมาหน่อยครับผมว่าที่ขุดอันเดียวไม่น่าพอนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวต้องเก็บไปก่อนขวานอะไรเยอะแยะใช้ไม่เคยหมดยังใช้ไม่หมดเลยครับขวานนี่มีเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเดี๋ยวขออนุญาตทำ stick แป๊บหนึ่งนะครับทุกคนผมว่าเราต้องขุดเหมืองอะครับเราต้องใช้ pickaxe เยอะนะครับทุกคนครับเดี๋ยวพี่พี่ pickaxe มานะครับแม้แต่แม้แต่ทองผมเดี๋ยวไปทิ้งทำไมโอ้โหอะไรก็ไม่รู้คุณนี่แป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมโอเคครับได้ครับน่าจะผมว่าเดี๋ยวผมจะตีกรอบนี้เป็นเป็นไม้ให้หมดเลยครับต่อไปก็ผมจะทำเป็นประตูตรงนี้นะครับทุกคนครับเดี๋ยวตรงนี้มีน้ำเฉยชิบหายแล้วครับอย่านะครับทุกคน <laughs> อะไรวะพี่ครับโอ้โหผมเพิ่งจะ เดี๋ยวทุกคนครับผมว่าไม่ work ครับทุกคนขออนุญาตไปสำรวจแป๊บครับตรงนี้มัน ทำไม <laughs> พี่ครับทำไมเป็นอย่างนี้เฉยทุกคนเราต้องอุดนะครับ <laughs> บางทีรู้สึกว่าต้องอุดนะครับถ้าไม่อุดนี้เราน่าจะไม่ได้ครับทุกคนครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอุดแป๊บนึงครับ <laughs> ปิดไปซะหมดเลยครับคุณผู้ชมครับไม่รู้จะปิดไปอะไรกันนะเดี๋ยวตรงนี้มาบังอะไรทุกคนครับผมว่า <laughs> เดี๋ยวพี่จะร้องไปไหนกระต่ายที่ผมไปจับมานะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมว่าจะทำต่อเป็นทางนี้ดีกว่าไหมทุกคนทางนู้นไม่ปลอดภัยจะจัดแต่ทางนี้ปิดไว้ก่อนเอาเป็นทางนี้อุ้ยเดี๋ยวโชว์เจอเหล็กเฉยพี่เหล็กครับอย่ามาเยอะกันแถวนี้ครับใจเย็นก่อนนะครับทุกคนครับพี่เหล็กครับแป๊บหนึ่งนะ <laughs> พี่เหล็กนี่เยอะจะจัดเยอะโคตรๆเยอะทุก อี พี รู้สึกว่าจะมีผมสัมผัสได้นะครับทุกคนครับว่าจะมีถ้ำแถวนี้ครับตอนตอนที่ผมปิดน้ำนี่ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ร้องอยู่ข้างล่างครับทุกคนครับเดี๋ยวจะทำอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวตรงนี้เป็นห้องเก็บของแล้วกันครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตขุดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขุดเป็นปียังไม่เสร็จเลยครับคุณผู้ชมน้ำก็ทะลักเข้ามาอยู่เรื่อยๆครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมได้ลงไปดำดูข้างล่างนะครับคุณผู้ชมครับรู้สึกว่ามันจะเป็นทางต่อไปทางทะเลสาบหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตไปดูแป๊บอีกรอบครับเดี๋ยวตรงนี้พี่อย่าบังดิครับคุณครับ แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวขุดก่อนเร็วๆครับรีบหายใจครับคุณผมยังไม่อยากตายนะครับคุณครับใจเย็นครับตรงนี้มีมีกั้นหายใจไม่ได้ชิบหายแล้วครับทุกคนครับอย่าเพิ่งครับ <laughs> ใจเย็นครับคุณครับแป๊บนึงครับขอขอสูดอากาศหายใจแป๊บนึงน้ำนี่ก็ไหลมาไม่หยุดไม่หย่อนคุณอย่าเพิ่งดิครับคุณจะรีบไปไหนนะครับขออนุญาตไปอีกรอบครับทุกคนครับทุกคนครับช่วยผมด้วยครับผมจะไปทีเดียวครับทุกคนมันรู้สึกว่ามันไปโผล่ข้างนอกครับทุกคนครับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมั่วละมั่วจะจัดตายตายตายแน่ๆผมตายแน่ๆทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกทีเดี๋ยวพอพอก่อนไหมทุกคนครับพอก่อนครับทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตปิดน้ำครับทุกคนผมต้องใช้เวลาขุดทำตรงนี้ให้มันกว้างๆก่อนนะครับทุกคนครับดูสิครับขุดไปเป็นชั่วโมงยังไม่เสร็จยังได้แค่นี้ทุกคนครับเดี๋ยวขออีกแป๊บนึงนะครับทุกคนครับ ขุด <laughs> ขุดอย่างนานครับคุณผู้ชมครับโอ้โหยังไม่เสร็จสักทีเลยครับผมใช้เวลากับตรงนี้น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะครับทุกคนครับตรงนี้ตรงนี้ทำเป็นกล่องไว้ครับทำเป็นตัวอย่างไว้ก่อนครับคุณผู้ชมครับมีโคตรเยอะกล่องนี้เยอะจะจัดไม่รู้จะเก็บไม่รู้จะเก็บอะไรไว้โอ้ยเดี๋ยวพี่พี่พี่อะไรครับพี่เหล็กมาอยู่ตรงนี้ได้ไงครับพี่ครับดีครับผมได้เลยครับผมจะเก็บไปแล้วกันนะครับคุณครับขอบคุณจากใจเลยนะครับคุณครับเอาไม้เอาไม้เยอะเลยคุณคุณขอเยอะๆเลยครับแค่นี้ใช่ไหมครับโอเคครับแค่นี้แค่นี้ก็ได้ครับแค่นี้ก็ไม่เป็นไรนะครับพี่ครับขอบคุณที่ให้เหล็กนะครับทุกคนครับรู้สึกผมจะได้ยินเสียงซอมบี้ในแถวนี้นะทุกคนครับตรงนี้คือมันเป็นทางโผล่ครับทุกคนให้ผมทำไงครับเก็บไว้ตรงนั้นก่อนครับทุกคนครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะปูเป็นพื้นไม้ให้หมดเลยครับในห้องนี้จะเป็นห้องเก็บของที่มีแต่ไม้ครับทุกคนครับ ไอ้ตรงนี้ผมเอาหินมาเก็บแป๊บครับทุกคนหินนี่ขุดไปอย่างเยอะเยอะจะจัดเดียวจะเลยแล้วแป๊บอย่าเพิ่งเลยสิครับโอ้โหเสียมารยาทครับผมเนี่ยแป๊บนึงนะครับทุกคนครับ คือต้องใช้เวลาขุดเยอะมากครับตรงนี้ครับเดี๋ยวมีใครไม่รู้ มีคนร้องอยู่ข้างนอกนะทุกคนครับขุดไปขุดมานี่ได้ยินทั้งวันตะลงไว้ตลอดเวลา ตรงนี้ก็ขุดนานแล้วเกินไม่รู้จะขุดไปถึงไหน ขุดไปสิบวันแล้วมั้งทุกคนครับผมขุดรู้สึกว่าผมขุดได้ ครึ่งชั่วโมงน่าจะได้นะครับทุกคนครับประมาณนี้ครับทุกคนครับตรงนี้น่าจะเป็นกล่องครับทุกคนครับต่อไปผมก็ต้อง <laughs> ต้องขุดตรงนี้ด้วยครับเพราะว่าผมจะทำการจะทำการปูเป็นเนื้อไม้นะครับ <laughs> เอาเป็นเนื้อไม้เดี๋ยวเดี๋ยวลองจำลองเหตุการณ์ครับน่าจะเป็นเนื้อไม้แบบนี้น่าสวยนะครับเอาปูเป็นห้องไม้ครับทุกคนครับโอเคครับรู้สึกว่าน่าจะสวยครับทุกคน <laughs> ขุดต่อไปครับทุกคนครับยังไงก็ <laughs> เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับทุกคนครับ <laughs> เหนื่อยจะจัด ทุกคนครับรู้สึกว่าใช้เวลานานมากนะครับทุกคนครับผมว่าน่าจะพอแค่นี้แหละมั้งครับทุกคนครับ ทำห้องประมาณไม่รู้ว่าความกว้างความยาวเท่าไหร่ผมว่าเดี๋ยวตรงนี้ต้องขุดอีกรอบครับทุกคนเดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยมาขุดทีหลังแล้วกันทุกคนเดี๋ยวผมว่าต่อไปแล้วผมต้องไปตัดไม้ก่อนนะครับทุกคนครับเพราะต้องใช้ไม้เยอะครับไม้ผมว่าไม่น่าพอครับยังไงเราก็ต้องทำกล่องอีกใช่ไหมครับทุกคนครับกล่องมันใช้ไม้มันใช้ไม้ครับทีความกว้างเท่าไหร่มันใช้ไม้กี่บล็อกก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะพูดอะไรก็ไม่รู้ครับทุกคนแต่อย่างน้อยผมก็ต้องปูพื้นข้างหลังตรงนี้ให้เป็นไม้อย่างนี้ก่อนครับทุกคนแบบนี้ครับอารมณ์อารมณ์แบบเราต้องมาปูตรงนี้ใหม่ครับทุกคนครับเพื่อให้ห้องนี้มันสวยครับทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำควานแป๊บนึงครับทุกคนหิวอีกแล้วหิวตลอดตลอดเวลาโอ้โหผมนี่หิวอะไรทุกทีเลยกินขึ้นทีละ โอ้โหไม่มีอาหารดีกว่านี้หรอครับพี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีปลาด้วยครับมีแซลมอนเดี๋ยวแซลมอนเพิ่มน้อยแคลอ๋อผมมีลืมไปผมมีขนมปังมีขนมปังแต่ไม่กินคุณนี่มึนไปหมดเลยนะครับคุณครับ ด่าตัวเองครับคนอะไรไม่รู้ชอบด่าตัวเองตลอดเดี๋ยวผมต้อง ขออนุญาตเอา เอาของไปเก็บก่อนนะทุกคนครับเอาของเก็บตรงนี้แป๊บนึงครับทุกคนเพราะผมต้องไปตัดไม้ครับเอาไม้ต้องใช้ไม้เยอะเหมือนกันนะครับทุกคนครับผมขออนุญาตเป็นที่ตัดไม้แบบหินเหล็กเลยแล้วกันครับทุกคนเพื่อที่จะต้องไม่ต้องมาตัดหลายรอบครับเพราะว่าผมใช้ของธรรมดานี่มันพังง่ายครับทุกคนครับเลยว่าใช้เป็นเหล็กแล้วกันครับทุกคนครับคงจะเสียอาจจะไม่เสียเวลามากครับใช้สักสองอันน่าจะได้ครับทุกคนผมจะตัดให้หมดป่าเลยมั้งทุกคนครับจะตัดให้หมดป่านะครับวันนี้ครับเดี๋ยวขอเก็บให้หมดครับเดี๋ยวพื้นที่ไม่พอครับ <laughs> พี่ครับเก็บไปก่อนครับอย่าเพิ่งนะครับทุกคนครับโอเคครับน่าจะพร้อมแล้วครับทุกคนเดี๋ยวไปตัดไม้กันดีกว่าครับทุกคนครับ <laughs> มืดเฉยพี่ครับโอ้โหจะไปตัดไม้เฉยตัดก็ไม่ได้ไปนอนแป๊บแล้วกันทุกคน อากาศแบบนี้มันเหมาะจัดๆในการตัดไม้ทุกคนข้าวโตเลยครับทุกคนครับดูผมปลูกไว้ครับผมผมทำเป็นบล็อกนี้นะครับเป็นสามคูณสามครับทุกคนหนึ่ง สอง สามแล้วก็ทำเป็นน้ำเดี๋ยวตรงนี้มาทำต่อครับทุกคนทำข้างหลังครับ <laughs> ที่จริงจะปลูกพวกแครอทแครอทอะไรด้วยนะครับทุกคนแต่ตอนนี้ยังขี้เกียจครับตรงนี้รู้สึกว่าจะมีจะมีคนเลี้ยงแพะมาโดนหนามผมตายครับทุกคนครับโดนกับเบี้ยโดนกับดักเฉยไม่เป็นไรครับทุกคนช่างครับอย่าไปเสียเวลาครับทุกคนครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งจะตกตรงนี้ตลอดเลยคุณครับคุณนี่ไม่ระมัดระวังผมต้องต้องตัดไม้ก่อนนะครับทุกคนครับคงใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเร่ง speed เลยแล้วกันแล้วกันนะครับทุกคนถ้าไม่เป็นอันเสียเวลานะครับทุกคนครับ ทุกคนครับผมว่าน่าจะพอได้มั้งครับทุกคนครับขวานเมื่อกี้ผมต้องใช้ขวานเกือบถึงสองอันเลยนะครับทุกคนครับเมื่อกี้ขวานเหล็กอีกอันหนึ่งพังไปแล้วครับทุกคนดูดูครับขุดมาได้เยอะขนาดไหนตัดไม้มาอย่างเยอะทุกคนครับได้ตั้งสามแพ็คครึ่งนะนู่นครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะครับทุกคนเพื่อที่ไปปูพื้นแล้วกันนะครับทุกคนครับ โคตรจะเหนื่อย เหนื่อยจะจัดทุกคนครับ ต่อไปผมว่าเดี๋ยวผมต้องทำไม้เยอะครับทุกคนครับ <laughs> ยังไงเราก็ต้องปูอยู่แล้วใช่ไหมครับทุกคนครับ ดูดูจากสถานการณ์ไม่น่ารอดครับจังหวะนี้ครับต้องใช้เวลาสักพักอะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเร่ง speed เลยแล้วกันนะครับทุกคนครับไอ้ แค่การปูพื้นคงไม่น่าใช้เวลานานนะครับทุกคนครับเดี๋ยวขออนุญาตเร่ง speed ก่อนนะครับทุกคนครับ
Two thousand years later.
คุณผู้ชมครับ รู้สึกว่าจะเหนื่อยเหนื่อยโคตรๆเหนื่อยจัดครับคุณผู้ชมผมแทบจะไม่ไหวแล้วครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเล่นมานานมากครับคุณผู้ชม อี พี นี้รู้สึกว่าจะนานโคตรๆแต่ว่ายังไงก็ได้กำลังใจจากคุณผู้ชมแล้วก็ชื่นใจเดียวก่อนหิวและหิวตลอดทุกคนครับผมเดี๋ยวผมนับกล่องก่อนก่อนนะครับว่าต้องใช้เท่าไหร่นะครับทุกคนครับเดี๋ยวขอวางก่อนครับสอง สี่ หก แปดนะครับสิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบครับยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปดสามสิบ สามสอง สามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สองครับผม ก็ต้องลบไปสองโอเคครับประมาณโอ้โหต้องใช้กล่องเยอะจะจัดรู้สึกแค่ทำแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วยังต้องมาครับกงครับกล่องอีกต้องกี่กล่องก็ไม่รู้คุณคุณครับคุณผู้แช่มคุณผู้ชมโอ้โหเหนื่อยจะจัดทุกคนครับไม่เป็นไรครับยังไงก็จะพยายามทำเรื่อยๆครับคุณผู้ชมโอเคครับได้มาสามสิบหกกล่องนะครับทุกคนครับเดี๋ยวดูก่อนว่าพอหรือเปล่า แป๊บนึงครับดีนะที่ที่ตัดไม้มาเยอะจะจัดโคตรจะขยัน อี พี นี้ผมโคตรขยันเลยครับทุกคนครับถ้ายังไงก็ขอคนละกระดงกระดิ่งคนละไลค์ก็พอครับทุกคนเพื่อกำลังใจดีนะครับทุกคนครับเดี๋ยววางครับทุกคนเพื่อความสวยงามนะโอ้โหทำได้ไงก็ไม่รู้คนคนนี้ตกแต่งอย่างเดี๋ยวอย่าติดอะไรก็ไม่รู้พี่เดี๋ยวโอ้โหติดตลอดพี่กระต่ายอย่าเพิ่งมายุ่งนะพี่จริงทุกคน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดอะไรทุกคนครับที่จริงมันวางอย่างนี้ได้นะครับทุกคนครับเดี๋ยวลองเปิดเปิดได้ด้วยครับเดี๋ยวเราค่อยมาต่อได้ครับมันสามารถต่อได้ <laughs> ต่อได้เยอะแต่ว่าทรัพยากรไม้ไม่พอครับน่าจะทำได้ประมาณแค่นี้ก่อนครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะ <laughs> ละมั้งครับคุณผู้ชมครับไม่รู้เหมือนกันครับตอนนี้เหนื่อยแล้วครับลิ้นพงลิ้นพันไปหมดแล้วครับคุณผู้ชมผมทำนานมากเลยครับคุณผู้ชมครับ อี พี นะครับนานพอที่แบบดึกมากครับประมาณนี้ตอนนี้ก็ประมาณจะตีสองครับทุกคนครับรู้สึกจะไม่ค่อยไหวเดี๋ยวจะพยายามรีบทำให้มันจบๆกันสักทีครับคุณผู้ชมโอ้โหพอดีเป๊ะจะจัดโอ้โหคำนวณมาอย่างแม่นยำครับคนคนนี้ตรงนี้ก็น่าจะติดกระจกนะครับทุกคนครับเดี๋ยวขออนุญาต <laughs> ติดกระจกนี้มันจะสวยไหมทุกคนครับน่าสวยอยู่นะครับโอ้โห เป๊ะเวอร์จะจัดพี่เดียว <laughs> หมดเฉยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยทำโอเคครับทุกคนน่าจะประมาณแค่นี้ครับทุกคนครับทุกคนคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับ อี พี นี้ครับผมทำไว้อย่างสวยๆไหมครับทุกคนครับสวยจะจัดโอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตเอาของมาเรียงก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับถ้าพวกธนูก็เอาออกมาครับทุกคนประมาณนี้ก็น่าจะได้นะครับทุกคนครับ <laughs> เดี๋ยวเรียงแป๊บนึงก่อนอาวุธก็น่าจะประมาณไว้ตรงนี้ครับอันนี้เป็นพวกธนูครับทุกคนครับที่จริงธนูนี่ไม่ควรวางไว้ตรงนี้ <laughs> ควรจะทิ้งไปให้มันจบๆนะครับทุกคนครับไม่รู้จะวางทำไมเยอะแยะโอ้โหพี่หินนี่เยอะจะจัดพี่ครับพี่เป็นหินสีขาวพี่อย่าไปยุ่งกับพี่หินธรรมดาสิครับคุณครับ ตรงนี้ครับทุกคนครับตรงนี้พวกแร่นี่แร่ผมต้องไปขุดเพิ่มครับทุกคนเดี๋ยวค่อยไปขุดหลังไมค์แล้วกันนะครับทุกทุกคนครับผมว่าผมไม่น่าจะไหวแล้วมั้งครับทุกคนครับไม่ไหวจริงๆครับทุกคนทุกคนรู้สึกว่าชื่นชอบไหมครับคลิปนี้ครับอย่างสวยสวยจะจัดเลยครับคุณครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมชอบคลิปวิดีโอของผมบ้างไหมครับคุณผู้ชมมันพอจะทำให้คุณผู้ชม happy กันบ้างครับคุณผู้ชมครับถ้ายังไงก็ถ้าชอบก็ขอคนละไลค์คนละกระดิ่งคนละแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนครับตอนนี้ไม่ไหวจริงๆครับเดี๋ยวไว้เจอกันครับทุกคนสวัสดีครับ